สวัสดีครับ นี่คือรายการ MUSEF Podcast นะครับ รายการที่หยิบประเด็นสนุกๆจาก MUSEF Webinar มาเล่าให้ฟังในรูปแบบ Podcast กันครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาวะที่ชวนให้คิดตามได้อย่างมากมายเลยนะครับ กับ MUSEF Webinar ครั้งที่ สิบเอ็ด เพื่อนรักต่างศาสนา การขับเคลื่อนสุขภาวะสู่การอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน จากวิทยากรทั้ง สาม ท่าน ได้แก่คุณพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ดร.ทันตแพทย์วิรัตน์ เอื้องพูลสวัสดิ์ ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัทธิรา นาคอุไรรัตน์ อาจารย์ประจำโครงการจัดตั้งสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลครับ หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าสุขภาวะกับการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน สองสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร แต่พอผมได้ฟังผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านใน MUSEF Webinar ก็ทำให้ผมได้เข้าใจแนวคิดนี้อย่างลึกซึ้ง และมันก็น่าสนใจมากจนผมต้องขอสรุปมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจคำว่าสุขภาวะกันก่อน อันที่จริงแล้วคำว่าสุขภาวะมักหมายความถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ดร.ทันตแพทย์วิรัตน์ท่านได้อธิบายเพิ่มเติมไปอีกนิดว่านอกจากสุขภาวะด้านร่างกายและจิตใจแล้ว ยังมีด้านจิตวิญญาณ คือการรู้เท่าทัน ไม่อ่อนไหวง่าย มีสติ และด้านสังคม คือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น การเคารพซึ่งกันและกัน อีกด้วยครับ โดยทั้งสองด้านนี้จะเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ช่วยส่งผลให้สุขภาวะด้านร่างกาย และจิตใจของเราดีขึ้นอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ เมื่อสุขภาวะไม่ได้หมายถึงสุขภาพเพียงอย่างเดียวเราก็พอจะเริ่มเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าสุขภาวะกับการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนเนี่ยเกี่ยวข้องได้อย่างไร เอาล่ะ แต่ถ้ายังเห็นภาพไม่ชัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัทธิราได้อธิบายไว้เพิ่มอย่างนี้ครับ หากเราลองมองย้อนไปหลายปีก่อน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีเรื่องของความไม่สงบมากมายอย่างต่อเนื่อง ผู้คนในพื้นที่ต่างได้รับความสูญเสียทั้งคนรัก คนในครอบครัวเพื่อนและรวมไปถึงทรัพย์สินต่างๆ จนเกิดเป็นความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เนื่องจากความหวาดกลัวและความเข้าใจผิดระหว่างกัน ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานและต่อเนื่อง ทำให้แต่ละคนต่างได้รับผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจและร่างกายตามมาด้วยอย่างไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา ทั้งนี้เกิดจากการขาดความสมดุลของสุขภาวะทางจิตวิญญาณและสุขภาวะทางสังคมนั่นเองล่ะครับสิ่งที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัทธิราเข้าไปดำเนินการคือช่วยสานสัมพันธ์ให้คนในพื้นที่โดยการนำประเด็นทางสุขภาวะมาเป็นจุดร่วมของการพูดคุยกัน เริ่มง่ายๆจากการตรวจสุขภาพนี่แหละครับ ประเด็นสำคัญคือเราได้ผู้นำทางศาสนาทั้งพุทธและอิสลามเข้ามาเป็นแกนนำในกิจกรรมนี้ทำให้ผู้คนทั้งสองศาสนาได้เข้าถึงกันมากขึ้น และเมื่อทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีก็ได้จัดวงสนทนาสำหรับทั้งสองศาสนา ให้พูดคุยทำความเข้าใจกันมากขึ้น หาวิธีการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน วิธีรับมือกับความไม่สงบในอนาคตได้ครับ หลักการของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัทธิรา คือใช้สุขภาวะเป็นยารักษาความสัมพันธ์ และเครื่องมือแสดงความห่วงใยต่อกัน เมื่อต่างฝ่ายเริ่มพูดคุยกันด้วยการเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไม สุขภาวะและการอยู่ร่วมกันในสังคมจึงเกี่ยวเนื่องกัน สอดคล้องกันอย่างลึกซึ้งนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ท่านผู้ว่าพาติเมาะแอบกระซิบมาว่าตอนนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีมีความสงบสุขขึ้นมากแล้วนะครับ ความรุนแรงแทบจะไม่มีแล้วล่ะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินทางกันมามากขึ้น การเดินทางก็สะดวกสบาย ปัตตานีเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เกาะโลซินที่เป็นแหล่งดำน้ำสวยอันดับต้นๆของประเทศ หรือจะเป็นมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานี ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยมุสลิมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง และที่สำคัญเลยนะครับ ภาคใต้เนี่ยไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวภาคใต้ที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่ายังมีอีกมากมายนะครับ หากทุกท่านมีโอกาส ปัตตานีก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ผมจึงอยากใช้โอกาสตรงนี้เชิญชวนเพื่อนๆให้ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะหลงรักเมืองนี้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ MUSEF Podcast ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ทำยังไงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร สามารถมาติดตามกันได้ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ